If you really walking past by, you shouldn't look inside my eyes.
สวัสดีครับ ชาว fpsthailand.com ทุกท่านนะฮะวันนี้ผมมีเมาส์จากทางค่าย SteelSeries นะครับผมในหน้าตาที่คุ้นเคยกันดีอย่างเจ้า Rival ซึ่งครั้งนี้เนี่ยใช้ชื่อว่า Rival 300 แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขามี Rival 300 แล้วก็มี Rival 100 มาด้วยนะครับครั้งนี้จะมาพร้อมกับ Rival 300 ที่มีสีใหม่นะครับสีใหม่แล้วก็รวมไปถึงหน้าตาแบบเก่าสีเก่า แต่ว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่คือกล่องแพ็กเกจของเขานะจะมาในโทนสีของดำส้มที่เป็น Rise to the Challenge นะครับแล้วก็ด้านบนนะฮะจะมีให้ดูว่าสปอนเซอร์ล่าสุดของเขา นะฮะมีทีมอะไรบ้างนะครับ จะเห็นได้ชัดว่าไม่มี Fnatic แล้วนะครับเหลือแค่ EG Na'Vi แล้วก็ TYLOO ของจีนนะครับ ตอนนี้ 3 ทีมของเขานะ เรามาดูแพ็กเกจแล้วก็สเปคตัวกล่องนะครับสเปคเขาเนี่ยจะบอกว่า ตัวเมาส์นี่เป็น optical นะครับ ซึ่ง optical ที่เขาใช้เนี่ยจะเป็น optical แบบใหม่ที่ไม่ได้มีแสงสีแดงลอดออกมาแล้วนะครับ แล้วก็มีสามารถปรับแสงแบบ RGB ได้ที่ตัว wheel เมาส์แล้วก็ตัว บั้นท้ายของเขานะครับตัวตูดเมาส์นั่นเอง แล้วก็มี CPI สูงถึง 6,500 CPI นะครับ แล้วก็มี คลิกที่รองรับถึง 30 ล้านครั้งนะครับ รวมไปถึงตัว acceleration นะครับผม 50G นะฮะ ก็คือสเปคของ Rival 300 ตัวนี้ นะครับ สิ่งที่น่าสนใจคือเขาทำออกมาเป็นสี Gun Metal นะครับ หรือว่าสีเทานั่นเองนี่ครับ จะให้ดูแบบชัดๆ ตัดกับพื้นที่เป็นสีขาวเลยนะฮะ อันนี้คือสีใหม่ล่าสุดนะครับ ที่จะมาโดดเด่นในคลิปนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบไฟนิดนึงแล้วกัน นะครับ อันนี้คือพอเสียบไฟมาแล้วนะครับผมเจ้า Rival 300 Gun Metal ตัวนี้ก็จะมีไฟ default เป็นสีส้มนะครับ ก็จะตัดกันกับผิวนะฮะ ผิวสีส้มนี่จะเป็นผิวแบบ ไม่ใช่ rubberized นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ glossy ด้วย จะเป็นแบบสีด้านนะครับ ผิวด้านๆนะครับ จะไม่ติดเหงื่อไม่ติดอะไรมากมายนักนะฮะ แล้วก็ใช้เป็นระยะเวลานานเนี่ยมันก็จะไม่ลอกไม่อะไรนะครับ นี่ประมาณนี้ เนี่ยเสียงนะครับ จะสังเกตได้ว่าเขาเป็นแบบสีด้าน นี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ grip ด้านข้างนะครับสำหรับเจ้า Rival 100เนี่ยเจ้า Rival 300 ตัวนี้นะครับ ผมขอยกกลับไปที่เรื่อง Rival 300 Fade ก่อนนะครับ Fade Edition ตัวนั้นเนี่ยที่เป็นลาย CSGO เขาจะเป็นตรงนี้เป็นพลาสติก นะครับ ย้อนกลับไปดูที่คลิปพี่แว่นได้นะครับ มันจะมีเสียงที่รูดอย่างเงี้ย เป็นเสียงพลาสติกเลย แต่อันนี้จะเป็นยางนะครับ นี่ฮะ อันนี้จะเป็นยางแต่ว่าไม่นิ่มนะครับ เป็นยางที่ รู้สึกได้ถึงว่ามันแข็งเลยนะครับ คือมันตื้นๆ แข็งๆ ตัวปุ่มเนี่ยก็ไม่ได้สูงขึ้นมามากนักนะครับ จะแตกต่างกับตัว Rival 300 CSGO นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงทำมาแตกต่างกันนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็น Special Edition ก็ได้นะครับ นี่อ๋อแล้วลืมบอกไปว่ามีปุ่มพิเศษทางด้านซ้าย 2 ปุ่มด้วยกันนะครับ ที่เราสามารถตั้งมาโครแล้วก็ตั้งค่าต่างๆได้ นะฮะเดี๋ยวดูด้านบนครับผม ด้านบนเต็มๆเนี่ย Rival 300 เนี่ยเขาจะเป็นรุ่นที่มีขนาดที่ยาวและใหญ่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวลองให้ดูว่าเวลาผมเป็นคนที่มือค่อนข้างใหญ่นะฮะเวลาสวมไปเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันเต็มมือเลยครับแล้วก็ ตูดเมาส์เนี่ยจะเต็มอุ้งมือเราพอดีนะครับจะยาวเลยครับ คลิกก็กลางๆครับประมาณ5เต็ม10นะฮะ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็นี่ครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะฮะที่จะมาแทน Rival ตัวเดิมนะครับอาจจะงงนะฮะคือตอนแรกเราเลยเนี่ยเราจะเห็น SteelSeries Rival ที่เป็นสีแบบนี้นะครับแต่เขาเปลี่ยนมาเป็น Rival 300 แทนนะครับ แล้วก็มีสี CSGO Fade Edition ที่พี่แว่นเคยทำรีวิวไปแล้วก็สี Gun Metal ตัวนี้ นะครับแล้วก็ตัวนี้นี่มาแทนเลยครับผมมาแทนกันซึ่งจุดที่เปลี่ยนเห็นเลยก็คือเรื่องของ grip ด้านข้าง จะเหมือนกับ Rival Gun Metal เมื่อกี้นี้นะครับนี่ grip เป็นยางแล้วก็ตื้นๆเหมือนกันนะครับ นี่ประมาณนี้ครับก็สวิตช์คลิกนะครับแล้วก็ วัสดุต่างๆเหมือนกันเป๊ะนะครับ วันนี้ผมจะไม่ได้ยิงนะเพราะว่าใน CSGO Fade เนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์เดียวกันคลิกเดียวกันทุกอย่างจะเหมือนกันหมดเดี๋ยวเราจะอ้างอิงจากคลิปนั้นอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ฝากไว้ฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบตัว Rival 300 เป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้เรามีตัวเลือกทั้งหมด 3 สีด้วยกันมันจะทำหัวยิกยิกยิกทำไมมี3สีทั้งหมดนะฮะ อีกกัน มี3สีด้วยกันนะครับคือ Gun Metal ดำนะครับแล้วก็ CSGO Fade Edition ที่เป็น Limited Edition นะครับก็ประมาณนี้ใครสนใจนะสำหรับ SteelSeries ก็สามารถหาซื้อได้แล้วตามร้าน Gaming Gear ชั้นนำทั่วไปนะครับวันนี้ผมและ fpsthailand.com ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Want to go? Are you ready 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 to go?